สวยแล้วเข้าเมือง
สวยสวยเชื่อผมดิ
เข้าเมืองแล้ว
เนี่ยเข้าเขตจังหวัดเลยแล้วครับโอ้เหลี่ยมคาดเข็มขัดเมื่อกี้เข้าปั๊มน้ำมันอุ้ยเนี่ยรถมัน
โอ้ย
ภูกระดึงและวังสะพุงครับ
โอ้โหพี่ปั่นน้ำฝนหน่อย
โอ้
ปั่นน้ำฝนหน่อยโอ้มองไม่เห็นเนาะ
จุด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 สวยไหม
ไม่สวย
มาถึงเมืองเลยแล้วครับ ตรงไหนวิวบรรยากาศเมืองเลยป้าด สวัสดีครับผม เออน้ำมันมาแล้วผลพายุช่วงนี้เนี่ย มันกำลังเยอะ ป้าดเดี๋ยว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 โอ้เอากางเกงใส่เห็ดงานลุยลงไปมา พี่ชานไปด้วยไหม
ไปก่อนดูดูท่าทางก่อน
โอ้ยมาเลยมาเลยนี่
ดูคนนำทาง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นึกว่านึกว่าต่ำเนี่ย
โอ้ยน้ำเลือดน้ำเลือด
โอ้เอา
โอ้ยยามใสยามใส มีมีมีป่าไปเนี่ย หัวจะใส่ป่ะ ไม่ยามด่างพี่น้อง อันนี้มันสวนเอลซิงเด้อนี่
เออ
ไม่ยามด่าง
ไม่ยามดังไม่ยามดัง
หน้ามัน หน้ามันกำลังลงมันป่ะเนี่ย
ครับ
โอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวปลาขาวปลาขาว
ใส่
ปลาขาว
ได้ซ้ำนี่ป่ะเนี่ย
ไว้ได้หลายแล้วเอาขึ้นไป
คือจังใส่หมวกคือจังเวียดนามเถอะวะ
กันฝนตก
อันนี้มันสวนเอลซิงนะครับฝนมันตกแล้วน้ำมันมามันวะ
ครับ น้ำมันมาจากผู้เหรอครับ
น้ำมากทีเนี่ย
น้ำมากหัวตะมามือดิ
ปาดหัวตะมามือนี่ป่ะ
น้ำแม่หัวตะมามือ
โอ้นี่แหละครับวิธีของอีสานครับเบิ่งที่ว่าเราเสียดยังกินครับ นี่คือวัตถุดิบในการทำอาหาร
ครับ
มือนี้ใส่ด่างเจ้าอีกอ่ะ
โอ้มือเล่นจับเขียดแล้ว
ทำเขียดเนาะ
จับเขียด
เออเออเออได้นะอยู่นะกินละครับ นี่แหละครับคือวิธีอีสาน เบิ้งเบิ้งเอากันละมีมีบางไหนอีกเนี่ย
เฮ้ย
ปลาบืนบ่มีติบ่เนี่ย
ปลาปลาปลาบืน
ปลาปลาบ่ท่านบืนเนาะ
ปลาบ้านบืนมือแรงมือแรง
เมื่อแรงเมื่อแรงเมื่อแรงถ้าฝนตกแห้งนี่บืนได้เนี่ยเนาะ
โอ้ยมาตกกระบืน
บ่
กำลังเกี่ยวกำลังเกี่ยวด่างไปใช้อีกนี่เดียวเนี่ย
อืด เอาไปไปไปมาก่อนเชียถือสัตว์ ไปไปหาอยู่หากิน
ไอ้เอา
งูไข่กับบลงมาไว้จะผูกไว้เตียนน่ะนะ
เออคนผูกไว้ไปโอ้ผูกอัน
เอาเร็วๆ
นี่ไว้เออเร็ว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  ไป ไป ไปไปแล้วไป
ว้าย
โอ้ย
กางเกงขาดเป้าเลย
โอ้ ย
โอ้ย
กางเกงขาดเป้า โอ้ยอันนี้ก็บ่ออกตาย
โอ้ย กางเกงดังควักมัวตะแกงเขา เอ้ย เอา
ตรงนี้ลึกนะตรงนี้ลึกนะ
นี่แล้วก็โดดกันนะไป
ได้ปลาซ้ำนี่แหละครับเราสิไปปิ้งเด้อบัดนี้เด้อ
ปิ้งปิ้งปิ้ง
ปลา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 
โอ้จะพ่อกินวะนี่
พอใส่มาหลายแล้ว
ไป
โอ้ได้หลายแล้วเนี่ยมาหาเพิ่ม
โอ้ยกางเกงจีนไหม
เดี๋ยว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 คิดคิดเบ็ดคิดเบ็ดเนาะ
<laughs> เมื่อกี้ พูด
หำเป็ดไหลแล้วนุ่งกางเกงในปะเนี่ย
ฮะ
เซนเซอร์เซนเซอร์
โอ้ย อันนี้แหละครับ ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ยากดอก ได้หมักมวนนี่สิล่ะ ไปเดี๋ยวจะไปหาอยู่หากินต่อ
อันอันมาซีดปลาซีดปลาไปเอาไปเอาเบ็ด
เอาแหเป็นหยัง
เอาล่วงนี่แล้ว
ติดไปติดไป
ซีดได้ด้วยเด็ก
คือผ้ามาเบิงเนาะว่าชีวิตหมอลำนี่ในช่วงวิกฤตการณ์
โควิดเนี่ย
แบบนี้ล่ะโควิดเนี่ยแหละมาอยู่ตามไฮตามหน้าตามบ้านเนี่ยแหละแม่นวะ
ครับ ครับ
เออ นี่แหละครับคือวิถีชีวิตของหมอลำเวลาไม่มี
หมอลำเช่นดาวเหนือ
งาน อันนี้หมอลำเค้นดาวเหนือหมอแค้นสวนเอลซิง
ครับ ครับ เอาละเอาละ
โอ้ได้แท้ไว้บาด
โอ้ย
ได้รีบ่
โอ
ไหน
เฮ้
้ได้แท้ไว้ห
ย
เป็นไหน
มานด้วย
โอ้
หมานบ่หมานบ่
โอ้ปลาดุกหน้าด้วย
โอ
โอ้
โอ้โอ้
ไปบาทเนี่ยเอาไปทำอาหาร
เอาเอาเอานี่นี่นี่มัน
โหปลาดุกปลาดุก
อีสานมาเนี่ย
ปลาดุกด้วย
เดี๋ยว เอาจับจับ
นี่ลูกหน้าอู้ลาบกระแซบเนี่ย
หน้าลาบกระแทบ
ว่าเป็นตัวกดเบิ่งบ่
ลาบใส่บักเขือคืน
บ่บ่ ลาบใส่บักเขียคืน
เออใครเป็นคนคิดนะทำไม
เอาจะได้ตัวเดียวสั่งไงพูดละตัวซะเนาะไป
เออ
เอาเอา
มา
มีฟาวเนี่ยปลาดุกก็กินดีดี
เอา
ระวังนะเจ้าของที่ตกเองดูดิ จะได้ไหม
บ่ได้ครับ เป็นไงครับ
ไม่ได้ โอ้โหไฟผมไฟจิ้งหรีด
ปั๊บ
เออติดแล้วโอ้
โอ้หมานอยู่หมานอยู่พูละตัวนะอ่ะเนาะ ครับ
เอออย่างนี้
หน้าลูกหน้าคือกัน
ลาบโอ้ลาบได้ละบาดนี้
ฮะ ปลาดุกหน้าใส่ไฟมาซองมึงไอ
เนี่ย
หน้ามันบ่นี่
หน้า
ฮะ
หน้าคือกัน
ปลาดุกหน้าเลย
แมน
โอ
ปลาดุก้บ้านปลาดุก
ไอ้สวน สิเบ็ดลาบปลาดุกครับ
พวกปลาดุกหน้าเขามาทุ่มมันถอยออกหมดเลย
แม่นบ่
แมน ปลาดุกนั่นสิบ่เป็นจังซี่ มันสิออกดำตัว แมน
โอ
นี่ปลาดุกน้ำสิออกเหลือง
้ โอ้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  ว่าแม่นปลาดุกอุยบ่นี่
บ่บ่
ปลาดุกหน้าหัวมันจิโตโต
ใส่กันยัง
โอ้เอา
ใส่แล้วก็ยามเลย
ใส่แล้วก็ยามเลย ปั๊บ
เดี๋ยวกิน
กินเศร้ากินแรงกินเศร้ากินแรงก็ยุ่งสิล่ะเดี๋ยวย่ายสิตำบักหุ่งมาย่าย
กำลังติดตามบักฮุง
โอ้ นี่อาหารแรงครับ
อาหารแรง
ระว่างเห็ดกับข้าวสิเป่าแค้นไปน้ำมันบ่
ห้อยเป้าไปน้ำตัว
เอาสั่นอาเป้า เป็นไง
ของแท้เจอของแท้
อ่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะได้ทำกับข้าวแล้วฟังลำฟังแคนไปด้วยเนาะ
ใช่
อ่ารอติดตามครับแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเสร็จเครื่องกัน เอาเดี๋ยวเขาจีกับข้าวไปน้ำละกัน
เออเออแม่น
เนาะ
เป็นคนไม่ขาดแคลนนะเพราะว่าแคนเยอะมาก
เออเป็นคนไม่ขาดแคลน
มันก็ได้กินเขา
ต้องสิจับให้
โอ้โหโอ้โหนี่วิธีการจับปลา
ตรงแข็ง
ปั๊บ
อืมโดดเด้อ
นี่แหละครับคือ ถามว่าคนเบิกทางเฮ็ดหยังครับตอนนี้ก็น้ำยามพี่น้องละ เมื่อกี้ก็อยู่ที่บ้านครับที่อุบลราชธานีตอนนี้ ก็มาอยู่ที่จังหวัดเลยครับ
<laughs>
เก่ง เก่ง
ราคาว่า
ปิ้งปลาครับ <coughs> สดบ่สดก็ล่องเบิ้งแล้วพี่น้อง
ดินกระเดวกระเดวเมื่อกี้
โอ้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 ตัวนี้มันเป็นอะไร
มันบ่ทันอยากตาย
อ๋อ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 ตัวนี้มันท่านตายจริง
อืม เอาขอเด้อ
ปั๊บอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ
โอ้
้
โอ้ย
ทูบอีกสักเทือ
มามาสูบอีก
เอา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 ใส่พี่เอามาเอาเอาใส่ ปล่อยเลยอ่านี่เลย
<laughs>
แล้วแล้วถามว่าแล้วถามว่าที่บอกดราม่านู้นดราม่าเนี่ยคุณเอาตังค์มาให้ผมปะล่ะซื้อข้าวไหมล่ะ อันนี้คืออยู่กินจริงๆมีเงินแค่สองร้อยบาทมากับตาชาญนี่แหละ พากันเดินทางมาแบบปึ๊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 บมาหาตายดาบหน้าเอา อันเนี้ยคือเราจะอยู่บ้านมันก็อยู่ได้ครับแต่อยู่บ้านเนี่ยคุณจะทำอะไรล่ะ work from home เหรอชีวิตเราอ่ะ ชีวิตเราจะให้ work from home แบบไหนว่ามาอ่ะอันนี้คือดราม่า อืมไม่ต้องดราม่ามาทำกับข้าวกินกัน
เนี่ยคือการ
โอ้โห อือหือ
เขาอยากมาไหม
เขาจะกีบะเขือใส่น้ำ
อ๋อจะจี
อ่านี่คือ
จีมะเขือใส่น้ำ
เวลาจะลาบปลาครับพี่ชาญเวลาจะลาบปลานี่จะจีบะเขือใส่น้ำใช่ครับอันนี้คือลาบปลาแบบสูตรเมืองเลยเด้อ
อ๋อใส่มะเขือได้มั้ย อ๋อเมืองเลย
ใช่ใส่บะเขือขึ้น
ใส่มะเขือมะมะเขือคืนเหมือนใส่ส้มตำเลย
แมน หอมแทบปัตตานี
โอ้เริ่มมีกลิ่นหอ
ฮะ หอมเหรอครับ
โอ้เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วบัด
ฮะ หอมเหรอครับ เดี๋ยว ลาบปลาใส่มะเขือครับเมื่อมะเขือสุกแล้ว
มะเขือคืน
บักเขือคืนครับนี่บักเขือคืนเอา
เอา
คือบ่ยกขึ้นไปเลย
เอาสิบอก
เออยกขึ้นไปเลยมาแน่ปั๊บ เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อพี่ชาติเด้อ พอ พอมะเขือสุกครับเอามะเขือออกปั๊บนี่ เห็นยังเห็นยัง เออ อันนี้คือสูตรเมืองเลยเด้อ
ใส่มะเขือคืน
ใช่ใส่มะเขือคืน
ตกลงมันคืนหรือมันหืน
คืนคืนบ่หืน
มันคืนค่ะมะเขือคืน
คืน
หืนน่ะมันเจ้า
<laughs>
อัพสูตรลาบปลาใส่มะเขือคืน
สูตรลาบปลาใส่บักเขือคืนครับสิเป็น
สูตรเมืองเลยหั่นแนว
ฮันแนว
ต้องมีฮันแนวพ่อหมอ
แม่นค่ะหั่นแนว
เออฮันแนว
คันบ่มีสิบ่สิบ่แม่นเด้
เออ
มันสิเป็นของปลอม
ประมาณเมืองเลยฮันแนว
โอ้สิเป็นของปลอม มันสิคือลาบปลาอยู่กับอุบลบ่
เออมันต้องมันต้องเป็นแบบ
มัน มันสิเป็นแบรนด์ไผแบรนด์มันถ้าถ้าอุบลอีกสำเนียงหนึ่ง เราข้ามอีกฝั่งหนึ่งของประเทศมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของประเทศโอ้ของอีภาคอีสาน
จากมาเลยเขาจะบอกว่ามื้อนี้สิลาบปลาใส่มะเขือคืน
เออมือนี้สิลาบป่าใส่บะเขือคืน สำเนียงได้ไป
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ สิบ่เอาเมียเลยดอก ก็สิมีเมียแต่อุบลพุ่นละ แต่นี่ก็ลาบปลาเนี่ยเอาบักเขือ
ลาบปลาเอามะเขือคืนใส่ค่ะ
เอาบักเขือคืนฝักใส่เลยมันวะครับ
แมนค่ะต้องเผาก่อนนะ
โอ้เผาพร้อมกันว่าหันละละ
มะเขือต้อง แมนต้องเผาให้มันสุกก่อนค่ะแล้วก็เอามาลาบใส่
แต่แนว เออลาบปลา ลูกใส่อันเอียงเกาะ
ใส่มะเขือคืน
ใส่บักเขือคืนแต่แนว
สูตรหั่นแนว
สูตรหันแนว
แซ่บเลย
อันหันแนวเนี่ยมันแมันว่าแปลว่าอย่างเหรอ
แปลว่าภาษาเลยค่ะ
บ่หันหันแล้วนะบ่
แมน
นั่นแล้วนั่นแหละ
ฮะ
นั่นแล้ว
นั่นแล้วหั่นล่ะหั่นแน้วน่ะ
โอ โอ้หันแนว
ใช่แล้วนั่นแหละ
คันมาจากมันเลยต้องมาหั่นแนว
หันแนวพี่จานเป็นยังไงเคยเห็นไหมลาบลาบลาบปลาดุกใส่เนี่ยไม่เคย
ก็ ไม่เคย
อายใหญ่เลย เออ
อันนี้คือคือเพิ่มให้มันเยอะขึ้นหรือว่าเพื่อความอร่อย
ไม่ไม่ให้มันอร่อยค่ะ
อ๋อให้มันอร่อยอืม
มันเป็นสูตรของมัน
อืมเป็นสูตร
มันเป็นสูตรของมัน
เอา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 
มันสิเข้า
คือมะเขือต้องสุก
แมนมันสิเข้ากันได้ดีค่ะ
มะเขือต้องสุกด้วยอืม
ต้องเป็นมะเขือคืนได้มันค่อยสิแซ่บ
บักเขือเคี้ยเดี๋ยว
มะเขือเครือบ่ได้ใส่ค่ะ
เออฟักให้ละเอียดครับ
แมนค่ะ
พอฟักให้ละเอียดดูซิว่า
เราไม่ต้องใส่ก้างเราไม่ต้องใส่ก้างหัวมันก็ไม่ต้องใส่
ฮะ เอาอยู่ใส่เขาก็บ่ใส่ดอกนะ
บางบางเจ้าเขาสิใส่เด้
บ่ฟักละเอียด
มันสิบ่แซ่บค่ะ
โอ้อันนี้เนื้อเนื้อล้วนๆนะครับ
ก้างอยู่นู่น
แมนค่ะแกะเอาเนื้อมัน
พี่ชาญอันนี้เนื้อล้วนๆนะพี่
เนื้อกับมะเขือ
เนื้อกับมะเขือล้วนๆ
อืม
เอาดูเขาก่อนเดี๋ยวเราค่อยจะไปไปหาวิธีว่าเราจะไปปรุงสูตรเรายังไงเนาะแต่วันนี้เรามาอาศัยเขาก่อนเนาะ
อ่า
ว่าวันนี้ เราจะอาศัยเขายังไงบ้างก็เดี๋ยว ดูครับว่าวิธีการทำลาบปลาดุกกับปิ้งปลาเราก็จะได้กิน
อ่าเสร็จเลยเนาะ
เออสาระแล้วมาพี่จัน
มะเขือลาวเดี๋ยวบ้านผม
เดี๋ยวดูสูตรปรุงดีครับว่าลาบปลาดุก ใส่มะเขือ คืนจะเป็นยังไง ในรสชาติแบบเมืองเลยฮะแนวฮะแนวใส่ปลาแดกป่ะครับ
<laughs> นี่ดู
อันนี้คือ
โอ้เขาใส่แบบสดเลยเหรอ
ใช่
หอมหัวแดง
หอมหัวแดงครับ
เขาไม่ได้เผานะเขาไม่ได้เผา
ใส่ลงไป อืม
เพราะอันนี้เขาเดี๋ยวก็ไปลงเครื่องอีกทีนึงเนาะ
ใช่ อันนี้คือหอมหัวแดงใส่ลงไปครับ ปั๊บ ปั๊บ อืม อืม ใครยอมรับได้กับการถ่ายทำแบบนี้ก็ เอาเด้อ ปั๊บ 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 แล้วก็เอามีด มีดใส่นิ้วตัวเองดังจึ๊ก เออ <laughs>
เดี๋ยวไปแช่งยาย
เอา
ยายบอกไปแช่งอะไรฉัน
เอาทางนี้เขาอัน อัน อันบ่ปอกบ่
อืม
โอ้ อันนั้นขี้ข้านดอกนะเนาะ เนาะ เนาะ
เออมันคำละ
เออ <laughs> ก็สูตรง่ายๆ พี่ชาญ
ครับ
สูตรง่ายๆ ที่เขาทำนี่ก็คือ
ทำกินจริงๆไม่ต้องไม่ต้องโชว์อะไรมากมายเปลือกแกะหมดไม่หมดก็ใส่เออ
ครับ คือ คือในในรสชาติแบบนี้เราจะได้ชิมกันจริงๆพี่ ก็คือเราจะได้ชิมกันแบบสดๆ เพราะว่า อันนั้นไม่ยังพริกพริกพริก
หอมค่ะหอม
โอ้หอมหอมหอม
อืมอ๋อใบผักชีหอมอ๋อ้
โอ
ผมซอยไปแล้ว
ซอยไว้แล้วครับ ผักชีหอมซอยไว้แล้วอ่ะใครอยากไปลองทำสูตรนี้ก็ลองทำดู
หนาว
อ้าว
แต่ตอนนี้ปลาร้านัวมากเลย
ปลาร้าน้ำปลาร้าเทลงไปเลยครับ
บ่ต้องหลายเด้อ
อ
มันสี
ืม
เออ
เค็ม
บอกเค็ม
บ่เค็มมันปะโอเคหอม
พอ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 
อืม
เออ
อืมบางคนก็ชอบกินเละๆบางคนก็ชอบกินน้ำน้ำ
เฮ็ดอันนี้เฮ็ดให้มันฟูเป็นปะ
แม่นค่ะ
แต่
เฮ็ดมันฟูครับนี่คน
มันสิมันสิฟูออกเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ
อืม
มันไม่นานหน่อยกี่บาทนี่ห้องนึงจะใส่หลายสันบอก
อืมหอมหอม
เอ้าปลาดุกสองตัวก็ได้หลายค่ะ
หอมเนาะหอมเนาะ
ตัวใหญ่นะเนี่ย
เนาะ
หอมไหมหอมไหม
หอมหอมมากเลย
หอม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 
ดูไปสิ
อันนี้จะชิมอย่างเดียวเลยเอาเอาใส่น้ำปลาแดกอีกหน่อยนึงอันนี้สูตรนี้เราเราลองไปทำดูนะ
คนบ่บ่คนบ่
เออเดี๋ยวเราไปทำกันปั๊บ
ทำไมไฟพี่ต่ำจัง
มันมันจะหมดแล้วพี่ชายคนคนเอาเอาเอานี่แหละคำว่าคนมันวุ่นวายเวียนขวาซ้ายจนวกวนเห็นยัง
อ๋อนี่แหละ
นี่แหละในเพลง
นี่แหละคือคำว่าคน
นี่แหละคนคนไปคนมาผงชูรสใส่ปะ
ใส่
ใส่ดิ
ถ้าถ้าใส่มันกินบ่ได้เด้
มันบ่แซ่บ
ไม่ได้แล้วมันเคยได้ปาก
มันบ่แซ่บ อันนี้สันดานของคนอีสานครับ
มันมันเคยปากแล้ว
บางคนบอกว่า
นี่นี่
แม่นค่ะ
เบื้องเครื่องปรุงเพิ่นกับยุคข้างใต้เตียงนี่ล่ะ
อืมเอาถ้าเอาไว้กับดินนี่มัน
นี่เราอาจจะเสียงไปรบกวนช่องพี่ปูหน่อยนะ
เฮาบ่จำเป็นต้องใส่ตู้เย็นก็ได้ มันสิบ่เหี่ยวไว
บ่โอ้บักน้าบักน้าเขาไว้
ใส่ทราย ใส่ทรายเหรอ
เอาวางไว้แบบนั้นล่ะ
บ่ว่าไว้ไว้กับดิน
อืมเอาวางไว้
อ๋อไว้ก็ดินเลย
วางไว้กับดินมันสิบ่ต้องใส่ตู้เย็นติ
อืมมันสิ มันสิบ่เหี่ยวเร็วค่ะ
โอ้อันนี้สูตรใดนี่
สูตรเมืองเลย
โอ้ย
เอาข้าวคั่วใส่รอบแรกก่อน
ครับให้มันฟูป่ะ
สุดท้ายเขาก็ใส่อีก
ให้มันฟูอีก
เอาเอาใส่รอบนี้นี่
เอาฟู
มันร้อนๆนะแต่สุดท้ายเขาสิใส่ไปอีก
โอ้มันหอนๆ โอ้ให้มันหอมอีก
อ๋อคือ
แม่น
เออ
เมื่อกี้น้ำปลาร้ามันร้อนแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เลยให้ใส่ข้าวคั่วมันจะได้มีกลิ่นหอม
แม่น
กินเบิดวันนี้คือได้หลาย
ๆอืม
ฮะ เบิ้งสิคุยให้เบิ้งล่ะบัดนี้ ปึ๊บหอมไหมหอมไหม
โอ้โหสุดยอดเลยข้าวคั่วยิ่งหอม
หอมเนาะหอม
ไป
เข้าไปใหญ่
หอมเอาอันนั้นมันยัง
พริกป่นตัว
บักพริก บักพริก
ถ้าเขาอยากให้มันหอมเขาเขาต้องตำเอาข้าวคั่ว
อืม
บ่
อืม
อืมอืม
เขาบ่ต้องไปปั่นดอกเพราะว่ามันสิบ่เป็น
ครับครับ
มันสิบ่เป็นฝุ่นนะ
อืม
อืม
อืมอืมอืม
มันสิเป็นเม็ดน้อยๆแต่มันก็บ่แซ่บ
อืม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 
คือไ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 อข้าวที่มันคั่วโดนรอบข้างนอกอ่ะ
มักเผ็ดส่ำใดเขาก็ใส่ประมาณ
อืมอืมอืม
ถ้ามันปั่น
นี่แหละเราอยากรู้ครับเราก็พามาดูแล้วเนาะ ครับ
มันเหนียวเกินไปบ่เขาสิเอาน้ำใส่อีกบ่
เอาเอาเหนียวเหนียวแหละ
หรือว่าเอาส่ำนี้บ่เอาเหนียวๆเนาะ
ปั้น ปั้นแข็งแข็ง
อืม เขาจะใส่หลายอยากอายเพิ่น
อุ้ยบ่อายดอก แสบไปแสบมันเนาะ
อ่า พริกสดหั่นใส่
เออ
เอามาซอยให้
ครับนี่
เอาบ่
โอ้ พริกนี่แหละบ่ต้องนั่นดอก
เดี๋ยวเขาชิมมันก่อน
มันแหก
เอาซิมมังกันเอาซิมมังเออบักพริกสดอ่ะ
ว่ามันมันสิเค็มบ่
เออ
เออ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 
ซอยหน่วยแดงๆออกมาซอย
ซิมมังกันซิมมังกัน นี่ ครับนี่ผู้ดีนะ
อืม
อืม
อันนี้เราเป็นลูกผู้ดี
เหรอ
เวลาตักมาเสร็จเราต้องเอาช้อนเนี่ยแยก
บ่พอหยัง
เอาบ่
บ่พออะไร
เอาบ่อีกเผ็ดบ่ เอาพริกสุกมาหั่นใส่บ่
ใส่ใส่มันค่อยแซ่บ
แล้ว อันลูกโดดอ่ะ
เอาลูกโดด
แล้วแต่บัดเนี่ยผมว่าผมแซ่บแล้วล่ะครับ
เอาแดงๆใส่มันก็แซ่บ
สวนกล้วยอยู่น้องหินกับปลูกกินเองครับ
โอ้เจ้าของบ้านกินก่อนเลยเนาะล้างมือก่อนได้อสัน
มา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 
หามือหามือ
มามาเข้ามา
ขออนุญาตไปเย็บเย็บ
แม่นสิรวยพันล้านร้อยล้านกะ จังสี่เล่นบ่อยเข้ม
เอ้า เด็กหลับเก่าไปอยู่จอบเก่าเขาเรียนแล้ว
อืม บอก
ลาบเป็น
อันนั้นไหมจอบยังนั่น
จอบบองจอบ จอบปลาดุก
เบิ่งก่อนบ่
มึงเลือกถือ
แสงมันแสงมันซ่อนบ่
ฮะ
ของเจ้า
เจ้าซ่องหนาอุ้ย ขอว่าเมื่อกี้ กางเกงข่อยก็สิพวกไปหมดเนาะ มากินข้าวครับ
เขาไม่หอมหอม
เขาไม่เขาไม่ติเนี่ย
เขาไม่เขาเอามาจากกุหลาบทุกพัน
โอ้ ขอจำนี่ก่อนโอ้จำ
เขาหน้าตา
จำนี่ก่อน
ไหนไหน
อันนี้ลาบปลาดุกใส่บักเขือ
ลาบปลาดุกใส่บักเขือ
เขือคืน เผาพร้อมกันเลย
อืม ใช้ได้ใช้ได้
ลาบปลาดุกโคตรอร่อยเลย
มามากินด้วยกันอันนี้ จะบอกเมนูเด้อ เมนูวันนี้ของเราก็มี
คนที่บ้านกินข้าวเหนียวไม่ค่อยเป็นนะข้าวเหนียวเป็นอย่างนี้
ลาบปลาดุกครับ
นะ
อืม
เอาลองกินตำบักหุ่ง น้ำแน่
เว้าขึ้นแต่ละเทียนี่ว่าคุณโรคหัวใจนี่
โอ้โหนี่
เอายกเขาให้เด้อ
ครับผม
ดูดูดู
ผม
ดูพริกดูพริกอือหือพริกพริก
เอาผมจิกผมก็กินข้าว
อืมอย่ามาอีก
เอาเอากล้องไหนเอากล้องนั้นไปทางนั้นเนาะ
คือ
อย่ามาอีกเออกองนั้นไปทางนั้นเอา
คือบ่คือหมู
เอากล้องเออกล้องนั้นไปทางนั้น
อืม
จะอยากอายกล้องอา
แล้วกล้อง
อืม
คำเขา
นี่คือบักม่วงแอปเปิลเนี่ย
ลาเด้อ
อ่า
เออบักม่วงพันธุ์แอปเปิล
อ๋อ คืออายไม่อยากให้เขาเห็นว่ากินข้าวใช่ไหมครับ
นี่บักม่วงพันแอปเปิ้ล
ลูกใหญ่มาก
ครับครับ เพราะว่ามันกะ
อืม
จากสวนเท่า
คำ
บักม่วงพันธุ์แอปเปิล
แก่เด้อนี่เด้อ
อ๋อแอปเปิลมันแดงๆไม่ใช่เหรออันนี้มันสุกแล้วใช่ไหม
อ่าจากสวนจาก
เอออันนี้สุกแล้ว
อืม
สวนเสียเคนอันนี้
ก็ข่าวมันแซ่บแบบไอ้
ไอไอบักม่วงบักม่วง
แซ่บบ่ ทำไม
เดี๋ยวเอาจังสี่ได้ปะ
เอาบักพริกดิบอยู่ใส่บ่
บ่ไอ้ เอาจังสี่ได้ปะ
เอาพริกดิบไม่ก่อนนะ
ก็ ก็สิกินข้าวนี่แหม เป่าแค้นใส่ผ้าเข่าให้จัก
เอาแค่หน่อยมา
แค่มา
อ่ะ
ไอ้ให้แกกินสักคำก่อนดิให้กินให้มีแรงก่อนให้มีกินก่อน
บ่ได้ บ่ได้ อย่าเป่ากิน
เออเออแค่หน่อย้
โอ ย
เอาเป่า
อ่า
ก็กำลังจะอร่อยพี่
แค้นใส่คำเข่าครับ
อืม
มาเด้อ อืม
โอ้ยบรรยากาศนี่ สมัยเก่ามันมัจจุราชที่มองว่าเห็นตัว
อืม ก็
เอาบักมือเงี้ยวๆไหม
หืม
อืม
เออมันเบิดแล้ว
พี่ไม่ใช่ร้านอาหารนะพี่จะนั่งกินอร่อยแล้วเขาก็ร้องเพลงให้เขาฟังอ่ะ
อันนี้คือบรรยากาศแบบอีสานเก่าๆ
เออ
โอ้ยเอาปมมือแน่
เสียงเข้ามาเหยียบแตก ธรรมชาติ
อือหือ คือจะมีความสุขหลายเนาะ
โอ้ย
ว้าย
บรรยากาศ
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยให้กินข้าวกันก่อนต่อไว้
เอ อ
เป่าแช่มันก็เหมือนลมตัวตัว
ก็ยังว่าเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
อืม
หาปลาก็โดนแล้วเหนื่อยก็เหนื่อย
แม่น
ห้อนก็ห้อนหิวก็หิวไม่บ่เป่าแค่ในฟังไปโอ้ย
เอาเอาจะ
นี่แหละครับคือไอ้สวนแล้วก็ไอ้เคนเข้ามานั่งกินข้าวอยู่บ้านเล่า
อืม
เพื่อที่สิ ผูกสัมพันธ์มิตรไมตรีต่อกันครับพี่น้องที่อีสานเนี่ย
อืม
อ่ะ
ไปพุ่นกินปลามาพี่จูดเหล้าโ
มา
อืม
อ้ปะแมน
ว้า
กินเขา
ไปพุ่นกินข้าว
อืม
เออ
อืม
บอกคือมา
มาที่เอาเฮือนบ่
เอามาพริกแน่เอาอันนี้ชอบ
อืม อืม
อือหืออือหือ
เบิ่งคำเขาดูพุ่น
เบิ่งคำเขา
โอ้โห
อันนี้คือเวลากินของสวนเอลซิงครับ
อืมนี่ของแท้เป็นแบบ
อืม
การบักพริกตับอืม
นี้
ดูดิเขารักแคนขนาดไหนกินข้าวจะเอาแคนมากอดเนาะโอ้โหเอาไปนอนกอดเดี๋ยวว่ากลางคืนนี่
อืม เอาเอาเอาเดี๋ยวสิกินเพื่อเด้อ
เออเออเออเอาน้ำปลามาก่อน
เพื่อพี่เพื่อน้อง
เอาน้ำปลาเอา
เอา
เอาเอา
น้ำปลาอยู่
กินข้าวค่ำแซ่บๆให้เบิ่งกัน
เอาตัวน้อยเอาตัวน้อยเอาตัวน้อย
แล้วก็ จบกันนะพี่ท่าน
อืม
ของผมไปกันเด้อ
ไป
บ๊ายบาย
ไปเล
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ยไปเลยครับ
อืมเอาแซ่บเลยไอ้เออ ให้ท้องแตกตายก็แตกตายจริงๆอ่ะ
บ่มักได้เย็นดอกแล้วบ่มักเย็น
ฮะ
เราบ่มักเย็นไปแล้วดอก
อิ่มจริง ไปก่อนนะพี่นะ
เอาไว้เลย
เอา ขอบคุณครับ
ขวดหน่อย
สำหรับการติดตามคลิปมวลๆอย่างที่
เออนั่นล่ะ
พบกันใหม่ คลิปหน้ามื้ออื่นเช้า <laughs> กิน จนกางเกงเนี่ยนั่งไปนั่งมาตอนเนี้ยดูสภาพกางเกงกันแล้วกัน จากข้างหน้า
เออ
ดูข้างหลังเนี่ย ไปแล้วไปเปลี่ยนกางเกงก่อนไม่ได้แกล้งเกงคาบาข้าวนะมันขาดจริงๆนั่งจนขาดกวกกวกอยู่
หนูอันนี้ข่อย
ไอ้สวน จะว่าเว้นกรรมนี่มีจริงบ่
มีเห็นทันตา
เห็นทันตา
<laughs> ย้อนไปดึงเขานั่นแหละเจ้าของเลยเป็นแท็กซี่
โอ้ยไป ใส่ตะกอนเกาะ
<laughs>